บ้านที่อยู่ตอนนี้นะครับผมเป็นบ้านที่มาติดตั้งที่พื้นที่ของลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมและตอนนี้นะครับน็อตอยู่ที่อำเภอเมยวดีนั่นเองนะครับบ้านที่อยู่ด้านหลังนะครับจะเป็นบ้านไซส์ SS นะครับขนาดอยู่ที่3เมตร20คูณ5เมตร20นะครับบริเวณด้านหน้าตามที่เราเห็นเลยนะครับสังเกตว่าของเราเนี่ยจะมีในส่วนของนี่เลยนะครับผมชิมนี่หรือปล่องไฟนั่นเองนะครับ หรือลูกค้าไม่เอาปล่องไฟก็ทำได้นะครับไม่มีปัญหานะครับไฟ2จุดนะครับตรงหัวเสานะครับแล้วก็ไฟ2จุดนะครับตรงบริเวณ ด้านหน้าบ้านนะครับแบบนี้เลยนะครับฝ้าสามารถเลือกได้นะครับว่าเอาแบบเรียบหรือแบบหลุมได้นะครับประตูหน้าต่างสามารถที่จะสลับด้านได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของหน้าบ้านที่เป็น terrace นะครับ อาจจะเอาแบบมีม้านั่งก็ได้นะครับหรือจะไม่เอาทำเป็นราวกันตกก็ได้เหมือนกันนะครับผมนี่เลยนะครับ ในส่วนของเหล็กนะครับทุกส่วนของบ้านนี้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผมอายุการใช้งานยาวนานนะครับแล้วก็ไม่เป็นสนิมเลยนะครับจะติดตั้งวางบนปูนนะครับปูนแผ่นนะครับหรือปูนที่ใช้สำหรับในการตกแต่งเวลาที่เราเดินสวนแบบนี้นะครับสามารถทำแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเทปูนเฉพาะจุดที่เป็นวางเสาบ้านก็ได้ครับผมทำแบบนี้ก็ได้นะครับบันได3ขั้นนะครับอันนี้เป็นบริเวณด้านข้างบ้านนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ เก็บสีเก็บรายละเอียดเนี้ยบเลยนะครับสีสามารถเลือกแบบได้นะครับอาจจะไม่เอาสีนี้ก็ได้นะครับนอกจากสีบ้านแล้วนะครับสามารถที่จะเลือกสีในส่วนของเหล็ก เสาตัวบ้านตัวนี้นะครับ แล้วก็ผนังนะครับแล้วก็สำคัญก็คือจะเป็นส่วนของสันไทยเลือกสีได้นะครับผมหลายท่านจะบอกว่าอุ้ยบ่อเกอะบ่อซึม เตรียมในรูปแบบไหนดีคุณน็อตนะครับอันนี้จะเป็นส่วนของบ่อซึมนะครับผมก็จะใช้ระบบแบบนี้เลยนะครับโดยการที่ทางร้านเนี่ยจะต่อท่อมาให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะครับผมก็คือไม่มีปัญหาในการใช้งานเลยนะครับผมสามารถทำได้หมดเลยนะครับ สามารถทำหลังติดตั้งได้นะครับผมค่อยขุดดำเนินการทีหลังก็ได้นะครับหรือจะขุดไว้รอก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดขุดไว้รอเนี่ยเอาบ้านมาติดตั้งปั๊บ ต่อท่อในส่วนระบบแบบนี้นะครับท่อน้ำทิ้งนะครับในตัวบ้านแล้วก็ท่อสำหรับที่จะต่อไปยังบ่อซึมนะครับแล้วก็ดำเนินการให้นะครับอันนี้เป็นส่วนของหน้าต่างนะครับในห้องน้ำนะครับระบายอากาศแล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของ power jump นะครับที่ต่อไฟเข้าไปในตัวบ้านนะครับนี่เลย นะ ไซส์จะอยู่ที่3เมตร20นะครับสำหรับความกว้าง3เมตร20ความยาวอยู่ที่5เมตร20นะครับเลือกสีเลือกกระเบื้องเลือกแบบได้หมดเลยนะครับผม ไซส์ SS เนี่ยราคาเนี่ยโอ้โหได้ยินแล้วช็อค price เลยครับราคาอยู่ที่ 155,000 บาทเท่านั้นเองนะครับบ้าน 155,000 ได้สเปคแบบนี้นะครับผมไซส์มาตรฐานแบบนี้ความสวยงามแบบนี้นะครับ อย่าลืม นึกถึงบ้านน็อคดาวน์ไซส์ SS บ้านน็อคดาวน์มาตรฐานต้องบ้านน็อคดาวน์บัวขาวนะครับหากสนใจบ้านหลังนี้นะครับ นี่เลยครับโทรมาได้เลยนะครับตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันนะครับขอบคุณครับ